ถ้าการบวชนะเป็นนะภิกษุแล้วเนี่ยนะรู้สึกว่า นะ สิกขาบทต่างๆนี่มันยุ่งยากวุ่นวาย นะแล้วปฏิบัติได้ยากอย่างนี้ นะเรา นะ เปลี่ยนเป็นนะเพศสามเณรดีไหม นะเพราะว่านะสิกขาบทก็มีเพียงเล็กน้อย นะแล้วเราก็สามารถที่จะนะประพฤติปฏิบัตินะเจริญในธรรม นะในเพศของสามเณรได้อยู่ นะหรือว่าถ้ายังไม่ไหวในเพศของสามเณรนี่ก็นะลาสิกขามาเป็นฆราวาสดีกว่าไหม นะจะได้ไม่เป็นภาระนะในพระธรรมวินัยนี้ นะที่พระศาสดาท่านนะทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว นะว่านะภิกขุควรจะมี นะสิกขาบทเช่นไรนะสามเณรควรมีสิกขาบทเช่นไร นะจะได้ไม่เป็นภาระของศาสนา ใช่ไหมนะและที่สำคัญก็คือว่า นะไม่เป็นนะภาระของตนนะในภพข้างหน้า นะเดี๋ยวมันจะ ลำบากเปล่าๆนะมันจะลำบากเปล่าๆนะเพราะเห็นท่านว่า นะไอ้โซ่เหล็กที่ นะเขาถอดจีวรกองกันไว้เนี่ยนะต้นเท่าลำตาลเนี่ยนะทุกวันนี้มันแอ่นจนมันจะขาดแล้วนะ เอาจีวรไปวางไว้เนี่ยนะมันแอ่นจนมันจะขาดหมดแล้วนะ